หันธรรมยังสังฆานุสตินยังกโรมาเต สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยาทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอตาภควโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาโหนายโย เป็นสงควรเจสการะที่เขานำมาบูชาปาโหนายโย เป็นสงควรเจสการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขินายโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลิกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ หันธรรมยังสังขาภิคิติงกโรมาเต สัทธัมมโชสุปฏิปติกุณาทิยุตโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้นโยธาปิโทอริยปุคลสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวกศีลาธิธรรมปวราตยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวรวันทามหังตมริยานาคานังสุสุทังข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสัพพปานีนังตระนังเขมมุตตมังพระสงฆ์หมู่ ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนังข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงกล่าวสังฆาตาหัตตเนตาโสวสังโฆเมตามิกิตโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้าสังโฆทุกขตาคาตาจาวิทาตาจาอิตาสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ถึงประโยชน์แก่ข้าพเจ้าสังฆตาหังนิยาเทมิสาริรันชีวิตันจิตังข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันทันโตหังจริสามิสังฆโตปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไว้อยู่จากประพฤติตาม <coughs> ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวัตเทนวัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเววันตมาเนนะยังปุญญังปตุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้หวั่นไปบุญใดในบัดนี้สาเพปิอันตรายาเมมเหสุงตาตเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกัมมังปะกตังมายายังกรรมหน้าที่เตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิกานาตุอัจยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้นกาลันตะเรสังวริตุงวัสังเก เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป